สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมพ่อเสืออิสานลูกบ้านโคกครับ มื้อนี้ได้ ป่นปลาทูพี่น้อง ป่นปลาทู ส้มผัก ลวกดอกแคพี่น้อง กับข้าวเจ้าหุงใหม่ๆครับบัง อายทวนๆเลยพี่น้อง ป่นปลาทูครับมื้อนี้ แซ่บๆพี่น้อง ส้มผัก แนวอยู่แนวกิน ง่ายๆบ้านๆเฮาเลยครับพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายจังซี่ล่ะครับ มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวกับป่นปลาทูนำกัน ส้มผักก็มีพี่น้อง ดอกแคลวก ผักกาดหินพี่น้อง ต้นบักใหญ่เลยนี่ ส้มผักกาดใหม่ๆเลยนะ ป่นปลาทู ร้านประจำพี่น้อง ป่นๆฮะ แซ่บอยู่ครับกินยามใดก็แซ่บยามนั้น กับส้มผัก แบบบ้านๆเฮา นี่แหละครับแนวกินก็ได้ ง่ายบ่พี่น้องนะ ข้าวเจ้าข้าวหุง ใหม่ๆ กำลังอายทวนๆเลย กินง่ายๆอยู่ในห้องเลยล่ะครับ เป็นไงพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ จั่งใดก็มากินนะ ตุ่มมาโฮมกันเด้อครับนี่ ล้างไม้ล้างมือเข้ามากินข้าวนำกันกับพ่อเฟือ มีป่นส้มผัก ดอกแค ผักกาดหินนะครับ ผักก็ได้ นะครับ กินง่ายอยู่ง่าย กินอยู่ในห้องนี่แหละครับพี่น้อง ง่ายๆแบบ สไตล์แบบลูกอีสานบ้านๆเฮานี่แหละ จั่งใดมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อครับ พ่อเขืออิสานลูกบ้านโคกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ